บทที่สิบห้า สิริทิติมะเตโชชยสัทธิ มหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมาปะสมหาปุริสรักขะนานุภาเวนะ อสีตยานุภา อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตระสมะสตังสตมัง อทุตตระสตมังครานุภาเวนะฉัพพันธรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุป ปารมิตานุภาเวนะทัสสปารมัตถปานุรัตมี นุภารมิตานุภาเวนะสีละสะมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะ จาตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตระธัมมานุภาเวนะอทิงคิกามัคขานุภาเวนะอัฏฐสตมาปิติยานุภาเวนะ ชะละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณนานุภาเวนะทัสสพลานุญา ทัสสพลายานานุภาเวนะสัพพ ยุ ตะปัญญานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุตปัต ทวะทุกข โทหะโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคายัน ทีคายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสะชีเวนะสมัคคิโกโหตุสัพพทา อากาปะ อากาสปัตภะตะวะนะ ภูมิคังคามหาสมุทธา อารักขกาเทวตาสทาหุมตุมเห อนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาปะขะหานิวารณาปาริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัตวานักขัตตยักขภูตานังปาปะขะ ขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัตเวนักขัตตยักขาภูตัง ปาปัคคะหะนิวารณัง ปริตัสสานุภาเวนะ หัตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก อตีตัง นานวาคะเมยะนะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัจจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อหังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนะ นุภรูหเย ก็บุคคลนั้นเห็นก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจชีวะกิจจมาตัป ปัง โกชัจยามรณังสุเว ทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะเรเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาระ เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันหิทัง ตังเว ภัทเถกรัตโตหิ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด ชราธัมโมหิชระ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สเพหิเปปิสเพหิเมปิเยหิ มนาปิหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของที่เรารักของที่เราเจริญใจไปทั้งสิ้น กัมมัสสโกมิหิ กัมมะทายายาทายโย กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณัง วาปากะ วาตัสสะทายโยโท ภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ